วันนี้ไอเดียไอดูมาเที่ยวที่แม่กำปองโอ้หาวละ ดูดิ นี่น้ำตกนี่
ผู้เย็น
ดูดิเนี่ยไหมไหม เออดูรถอ่ะ ไอดูเห็นไหมน้ำตกนู่นเห็นไหม สูงสูงนู่นเลยเห็นไหม
เที่ยวน้ำตกครั้งแรกของไอดู
ดูไอเดียเห็นน้ำตกหรือเปล่า โอ้ยไหมมันมีบันไดขึ้นตรงนั้นอ่ะเห็นไหมนี่บันไดมีบันไดด้วย
ตรงนู้นนะพ่อพ่อพ่อ
แต่ แต่ไม่ไปเราไม่ขึ้นลูกอันตราย ไอเดียอยู่นี่ ดูไอเดีย ไอเดียดูดิมันมีบันไดเห็นไหมเนี่ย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 มีบันไดตรงนี้เห็นไหม
นั้นขึ้นไปไหม
นี่ขึ้นไปเลย โอ้น้องยังเล็กอันตราย เรายังไม่ขึ้นแล้วมันสูงลูก เดี๋ยวมันลื่นตรงนี้
น่ามีบันไดด้วยจับ
เออมัน ช่วงนี้ฝนตกด้วยมันลื่น อันตราย ไอดูไอดูอยากเห็นปลาใช่ไหม เห็นไหมปลามีปลาไหม ดูมีน้ำตกนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมตรงนี้น้ำมาจากน้ำตกใช่ไหมเนี่ยน้ำมาจากน้ำตกนี่ ผ่านถนนเลย เอ้ยนี่กลางถนนนะเนี่ย
ตู้เย็น
นี่กลางถนนนะ เย็นไหม
เย็น
เสียไอ้ดูไอ้ดูดูที่มีอะไรบ้างเนี่ย ม่อน
มีไวไฟ
กิวฮักแม่กำปอง
มีหมูกระทะด้วย
โอ้ยหมูกระทะด้วยชุดละ
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
สองร้อยสิบเก้าบาท
เดียวพี่
ตอนนี้ไอดู ไอดูงองแง ไอดูจะทำอะไรนะ จะเล่นน้ำนี่เหรอ ตอนนี้ไอดูเห็นที่เล่นน้ำไอดูอยากจะเล่นบ้าง ไม่ไปแล้วลูกมันอันตรายนะตัวนี้อันตราย
เอา
นี่นี่รถถอยไหมเห็นไหมรถถอยแล้วเนี่ย นี่นี่เมื่อกี้รถ
เยอะอยู่
นี่รถลงน้ำตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยรถมันต้องลงน้ำนี้ด้วยเห็นไหม นี่ที่แม่กำปองนะเนี่ย ดูดิ มีรถมาด้วยเห็นไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านระเบียงวิวแล้ว ที่แม่กำปอง โอ้ดูสิ กิน สิ โอ้ นี่เป็นเมนูอาหาร เครื่องดื่ม
โกโก้
บอกว่านี่แหละคือหมู่บ้านแม่กำปองนะเนี่ย นี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย นี่ นี่เห็นหมู่บ้านเมื่อกี้รถเรามาทางนี้เห็นไหมรถเรามาทางนี้ เห็นป่ะ เดี๋ยวเราลงตรงนู้นเดี๋ยวลงตรงนี้แล้วก็นี่เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้ แล้วรถเราจะโผล่ตรงนู้นเนี่ยมาแน่รถเราจะโผล่ตรงนู้น
โอ้โห ทำไมหมู่บ้าน
สูงไหมเห็นไหมสูงอ่ะเนี่ย เสียวไหมเสียวไหม
เดี๋ยว
ไอเดียเสียวไหม
เดี๋ยว
นี่เราอยู่สูงเนี่ยดูดูเราอยู่บนภูเขาอีกทีนะเนี่ย ดูดูดูภูเขาดิ เราอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหม อู้จะถึงเมฆอยู่แล้วเนี่ยแหม โอ้เกือบถึงเมฆแล้ว นี่หมู่บ้านอยู่ข้างล่างนู่น นี่ร้านกาแฟของเรานี่อยู่ข้างบน
เบียด
ใช่ ไอดูได้เล่นของเล่นที่อยู่สูงที่สุดตั้งแต่เกิดมา อืม ทำไมตั้งแต่เกิดมาไอดูเล่นของเล่นที่สูงที่สุดเลยนี่จะถึงดอยแล้วเนี่ยจะจะถึงยอดเขาแล้วเนี่ย นี่มียอดเขาอยู่ใกล้ๆนี่เอง นี่แมงอุ่นนี่
ของเล่นนะครับ
วุ่นอยู่กับการถ่ายรูปอย่างเดียวเลย เอ้ตรงนี้เขาทำร้านใหม่นี่ไอ้ดูนี่เขาทำร้านใหม่เนี่ย นี่ อ่าไอ้ดูเล่นของเขาจนพังเลยใช่ไหมเนี่ย ไอ้ดูเล่นของเขาจนพังเลยใช่ไหม
ไม่หรอกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
หรอโอ้ให้พ่อซ่อมเหรอ ให้พ่อซ่อม นี่ไหมสูงเลยเนี่ยนี่ตัวเองอยู่บนยอดเขาเลย อยู่บนยอดดอย
ขอนั่งด้วยดู
ให้นั่งไหม นี่ตอนนี้ก็ได้กาแฟมาแล้วของไอเดียสั่งอะไรเนี่ย
โกโก้
ไอเดียสั่งโกโก้ เป็นไงบ้างไอเดีย
อร่อย แม่ทีนี้ คุณยีทค่ะ
นี่นี่นี่แล้วคนนี้ไม่สนใจอะไรเลยคนนี้เล่นอย่างเดียว คนนี้เล่นไม้หยกเห็นไหมน่ะไม้หยกเออเสียวไหมเนี่ยดูสิ เสียวสิลงโนนแล้วสิลงโนนอีกแล้วเนี่ยไอ้ดูดูสิอ๋อดูดิ น่ากลัวจังเนี่ยนี่นี่ดูดิ
อะไร ไม่ไม่ใส่ชุดนี้แบบ
โอ้ตรงเนี้ยตรงข้างกำแพงเห็นไหม โอ้มีดินสไลด์ดินสไลด์ไอเดีย นี่ฝนตกนะเนี่ย เอาอีกแล้วลงอีกแล้ว นี่ร้านอะไรเนี่ยดูดิคนเยอะจัง
แม่กำปองป้ายแดง
อ๋อร้านแม่กำปองป้ายแดง นี่ร้านลุงพุทธป้าเป็งเห็นไหม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามให้กับ ไอเดียไอดู ด้วยนะครับสวัสดีครับ